สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวชมน้ำตก ที่ใกล้กับหมู่บ้านห้วยน้ำนักอำเภอพบพระกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงกว่าๆแล้ว ช่วงเวลานี้อากาศดีมากไม่ร้อน
เย็นแล้วเขากลับบ้านกันละ
มีสามี
<laughs>
อาเป็นตาเออแว่นโฟเอาแว่นโฟต่อมือ เออ โอ้ยดูดิ
ฝั่งนี้มันจะดูมืด
โอ้ ไม่มีเบรกด้วยลูกไม่มีเบรกด้วยเนี่ย
โหนางแบบ
เฮ้ยหลบหลบหลบไม่มีเบรก
โอ้ ว่าจังใด <laughs>
เราต้องเดินเลาะไร่ข้าวโพดไปนะครับ ใช้เวลาไม่นาน
โพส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 รองเท้ายิ่งไม่สมประกอบถอดรองเท้ามา
เสียงนก ร้องประสานกันช่างไพเราะเหลือเกินนะครับ บวกกับเสียงน้ำตกที่ดังมา สัมผัสได้ถึงอากาศที่บริสุทธิ์
โอ้โห เออเนี่ยที่เราเคยมากับพี่หนึ่ง ใช่ เออโยนข้ามมาที่
โทษครับ ไม่เอาไม่เอา น้ำตกนี้เปลี่ยนไปมากเลยนะครับ เมื่อสมัย ย้อนกลับไป สามสิบ ปีที่แล้ว น้ำตกจะไหลลงมาเป็นชั้นๆ แทบจะเสมอกับ ทางที่เราลงมาตรงบันไดไม้ไผ่เลยนะครับ น่าจะเกิดจากน้ำป่าไหลหลากกัดเซาะไปเรื่อยๆ จนเป็นร่องลึกอย่างที่เห็นนี้แล้วนะครับ ไปลูกไปดึกแล้วมืดแล้วมืดแล้วไป ไปไปไป ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ
หกโมงครึ่งอ่ะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ
ตอนนี้หกโมงครึ่ง
เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้ว
เนี่ย เออเกือบจะครึ่งแล้วนะ
แต่ว่ามีแสงอาทิตย์ยังมาอยู่
คือถ้าเราออกไปข้างนอกอ่ะมันก็มีแสงแหละแต่ว่านี่คือเราอยู่เหมือนกับใน
มืดแล้ว
โอ้ในถ้ำเลยอุ้ยสวยมาก
ถ้ำ แล้วเราจะขึ้นทางนี้มัน
ถ้าจะขึ้นทางนี้ดูดิมืดมากเลยอ่ะ
ไม่อยากจะขึ้นทางนี้อ่ะ
เดี๋ยวต้องรอคนนำทาง
เดิน
ต้องรอคนนำทางก่อนนะ
แม่โอ้ยโคตร
ที่เขาไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยไม่กลัวหรอกพ่อก็ไม่กลัวหรอกเพราะว่าทางที่นี่พ่ออยู่ตั้งแต่เด็กแล้ว มา
นั่นน่ะ
ถือไหม ถือให้หน่อย มา อ๋อพี่เข้ามายัง
ยังกำลังมา โอ้โหวันนี้ขอบคุณพี่เขามากเลย
ตอนนี้ก็หกโมงกว่ากี่เท่าไหร่เมื่อกี้
โอ้หกโมงครึ่งแล้ว
หกโมงครึ่งแล้ว
ตอนนี้เราก็ดี
โอ้ยเขากระโดดมาเลย
อ่ะ
เนี่ย
อ่ะ
คือ คือสว่างอ่ะมันสว่างนะแต่ว่านี่เราอยู่ในถ้ำ
ไปทำทางเลยครับ
แต่เวลามืดแล้วมันจะมืดเร็วมากเลย
โอ้มันมืดเร็วมากแล้วพี่ไม่อยากกลับทางนี้ยาก
แบบแบบสี่เมตร
ดีนะที่เราเตรียมไฟฉายมาไปทางนี้ไหม
หรือเปล่า โอ้ย
เฮ้ยมาเราปามาเล่นปากว่า
เอ้ย
ลูกผิด
เราต้องเปิดแบตเตอรี่
ไปทางเดิมไหม
ทางเดิม
เออนั่น
อ่าไปทางเดินดีกว่านะเพราะว่าอัน
เออเพราะว่าตัดสินใจคือดูสิ มันมืดมาก
มันมืดแล้วหกโมงกว่าช่วงนี้อ่าเตรียมไฟฉายไว้แล้ว
โอ้โห ต้องใช้ไฟฉายแล้วตอนนี้ณตอนนี้ เพราะว่าคือมันเหมือนกับสว่างนะ แต่ว่าคือมันมืดแล้วอะ
มันเริ่มมืดแล้วลองลองเท้าหนูลูก
ฉันถือไว้
ก้าวตังอยู่ไหนลูกอ๋อไปทางนู้นแล้วเหรอ
ฝั่งนู้น
มาฉันถือดีกว่าจ้ะ ไอ้บ้า
มันลึกอะนึกว่ามันไม่ลึก โอ้โอ้ย sorry ขอโทษฉันนึกว่ามันไม่ลึก โอ้ยมันลึกอะดูดิ
ตังมาทางนี้ลูกเร็ว มืดแล้วลูกเรา เราต้องทำเวลาลูกมันมืดแล้ว
มันมืดแล้วมันมืดเร็วมากอะ
ไปรีบไปรีบไปไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
ไม่พูดละ เราจะกลับกันละ เราจะกลับกัน หกคน
เร็ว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  ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปจับกันนก มืดแล้วเดินไม่ทันเวลาที่ทางที่ลำบากอ่ะ เร็ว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 
ฮะ ทางนี้ก็หายแล้ว
สไลด์มาอย่างเงี้ยพี่ตัง
เขาจะลง
โอ้โหนี่
เขาจะลงก่อนลูกสไลเดอร์ไปเลย
โอ้โหทำไมวะ
สไลเดอร์เลยตังสไลด์มา อันนี้ไม่กลัวเพราะมันมีทางเหยียบ มามา
ก้าวระวังระวังหัวด้วย
ลงมา เนี่ยลงมาเนี่ยทางมันมีให้ลงอยู่แล้วเลยลูก
ไปก่อน
รองเท้าอย่าลืมนะ ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วทำเวลาเวลามืดแล้ว เรากะเวลาผิดนะ ตอนนี้ก็มืดแล้ว ไปรีบไปรีบไปรีบไปลูก
แม่ลงทางนั้นไม่ได้
ได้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 ไปค่อยๆไป
มันไม่น่าได้อ่ะ
ไม่ได้ก็มาทางนี้
ใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน นี่พายเองลำบากวันเนี่ย
อุ้ยอุ้ย ยังไม่ อะไรลูก อะไร เหมือนความมืดมันไล่หลัง
โอ้ยทำไมมันมืดเร็วมากเลยอะ
โอ้มันเหมือนความมืดมันไล่หลัง
ใช่มืดมันไล่หลังเลยดื้อ ถึงบันไดแล้วลูกถึงบันไดแล้วน่ะบันได ดีนะมีคนนำทางให้ไม่อย่างนั้น ถ้ามากันเองก็น่ากลัวอยู่ <laughs> ลงมาลูกนี่มาทางนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ย เร็วๆ
กลัว
มาขึ้นไปเลยบันไดอ่ะนะ ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย บันไดอันใหม่นะลูก
จะมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้มันไล่หลังเลยอ่ะ
วางเลื่อนนะ
เนาะ
โอ้ยพูดเก่งพูดนั่น
เนาะเนาะ อ้าว โอ้ยมันเหมือนจะหักเราน้ำหนักเจ็ดสิบอ่ะอุ้ย
ทีละคนทีละคนเดี๋ยว
โอ้โหน่ากลัวมากคิดว่าอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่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 ใจเย็น
ไปเลยรีบไปรีบไปไม่ไม่ไม่นี่หรอกไปแล้วอยู่
มืดแล้วแม่
เนาะ
มามา
เอาไป จับเลยล่ะ
อ๋อเนี่ยละนี่เนาะ
ครับโอเค thank you.
อ่า
Okay.
ดู มีฝนทั้งปี
มาอยู่แล้ว
โอ้กาก่อน
แฟดตามแฟดตามแฟดตาม
ว่า เลยเลย
แฟดตามแฟดตาม
บอรอบเพื่อสร้างตู้เฮียเนาะ
เอาวิ่งมา
เออเออ
วิ่งมาแล้วไง โอ้โห
เออ
หมา
อืมจับดูเนาะ
ไม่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 จับเลย
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย